ผมชัยสิทธิ์ชูชมครับ อายุ 27 ปี ใช้บัญชีเงินเดือนของ ttb ตั้งแต่ปี 2560 ครับ มีพนักงานของ ttb โทรมาว่าได้รับรางวัลครับ ก็ดีใจดีใจไม่คิดว่าจะได้ครับ เลือกเป็นเคลียร์หนี้ครับ เพราะว่าผมมีหนี้เป็นสินเชื่ออยู่ 1 ก้อนครับ กู้ไปปลูกบ้านให้พ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัดครับ เคลียร์หนี้ให้ก็จะเหลือเงินเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงครับ มีเงินส่งให้กับทางบ้านส่งให้พ่อให้แม่ให้ท่านได้ใช้ในชีวิตประจำวัน มีมากก็ส่งมากครับ ผมเหลือแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น อยากเชิญชวนผู้ที่ใช้บัญชีเงินเดือน ttb อยู่แล้วครับ มาใช้จ่ายผ่านแอป ttb Touch จ่ายบิลสแกนชำระค่าสินค้าต่างๆ เพราะยิ่งใช้มากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมาก อยากเชิญชวนเข้ามาร่วมแคมเปญลุ้นโชคใหญ่เคลียร์หนี้ให้ คุ้มครองนานซีซั่น 2 กันเยอะๆนะครับ ถ้าชีวิตร้องช่วยด้วยบัญชีเงินเดือน ttb ช่วยได้ครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ทีทีบี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น